สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิด วันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์นะคะ Wheel of Fortune นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีความโชคดีนะคะ เกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ หรือบางคนมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ดวงของเราเรียกว่ากำลังจะมีความโชคดีนะคะ จะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆนะคะ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะ การกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ หรือใครรอคอยการเงินอยู่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ9ดาบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เครียดไปก่อนนะคะนะพักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ หรือเรียกว่าสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดหัวไมเกรน ความดันเจ็บคอนะคะ มีเสมหะนะคะ ก็ได้ด้วย หรือบางคนนะคะ ทุกขลาภได้ด้วยนะคะ นะมีโชคแล้วก็มีความเรียกว่าการเสียเงินก็ได้ หรือบางคนนะคะ มีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมอนัดหรือเปล่านะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินดาบมีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การใช้รถใช้ถนนนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ขับรถเร็วต้องขับรถช้าๆนะคะนั้นในช่วงนี้มีโอกาสนำรถเข้าอู่นะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะนะการขับรถก็ต้องระวังนะคะ10ถ้วยเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ เกี่ยวข้องกับ ความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ นะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกอกถูกใจนะคะ ส่วน คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสพาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะ รวมทั้ง บ้านเลขที่หรือเลขโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชคให้ลาภนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0900 นะคะ 0900 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์9ดาบ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะนะใครบางคนนะคะมีความเครียดนะคะนะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือบางคนนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินก็ได้ด้วยนะคะนะใครว่างานตกงานนะคะในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้งานใหม่หรือว่าได้ขยับขยายงานนะคะ3ไม้เท้า4ไม้เท้านะคะความสำเร็จนะคะก็อย่าอยู่นิ่งนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะ เรียกว่าใช้ความเพียรพยายามใช้ความกระตือรือร้นนะคะบางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันก็ได้ด้วยนะคะ นะ7ไม้เท้า4ไม้เท้า3ไม้เท้านะคะ งานเยอะนะคะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะบางคนเรียกว่าทำงานทั้ง7วันได้ด้วยนะคะ นะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำในช่วงนี้มีโอกาส เงินเดือนนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนแปลงนะคะเรียกว่าเงินเดือนอัพขึ้นได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะนะพักผ่อนน้อยนะคะหลับไม่สนิทนะคะปวดหัวไมเกรนความดันนะคะวิงเวียนศีรษะเจ็บคอปวดตามกล้ามเนื้อนะคะปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขานะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะในช่วงนี้ใครอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะก็เรียกว่ามีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพนะคะก็ได้นะคะส่วนทางด้านของความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะในช่วงนี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักบางคนเจอกันในสายงานนะคะ นะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะอาจจะเป็นคนในเพื่อนร่วมงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้นะคะโชคลาภจะได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข9 3 4 7นะคะ9 3 4 7นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะ โอ้คนวันอังคาร1เหรียญนะคะน่าจะมีความโชคดีนะคะใครชอบการเสี่ยงโชคนะคะนะในช่วงนี้นะคะเสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงลอตเตอรี่นะคะทิ้งไว้บ้างนะคะ เรียกว่าคนดวงเฮงนะคะนะการค้าการขายนะคะขายดิบขายดีนะคะในช่วงนี้นะคะหรือใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะนะบางคนมีโอกาสได้เดินทางเรียกว่าซื้อทองนะคะซื้อ ของมีค่านะคะมาเก็บมากักมาตุนก็ได้ด้วยนะคะนะคะไม้เท้าการงานนะคะมีการแข่งขันกันค่อนข้างจะสูงแต่เราสู้ได้นะคะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะเรียกว่าการแข่งขันรวมทั้งนะคะมีห้าไม้เท้าเข้ามาประกบตัวนะคะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับคนใกล้ตัวหรือว่าลูกค้านะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะก็ต้องระวังมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะนะเป็นปากเสียงที่ทำให้เรา ซีเรียสได้นะคะนะเรียกว่าเถียงกันไปเถียงกันมาได้ด้วยนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆนะคะนะมีอะไรแบบคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะ Judgment นะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะไม่ว่าเราจะคาดหวังสิ่งใดอยู่นะคะความสำเร็จนะคะการเป่าแตรให้เรารับรู้นะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นหรือใครที่มีคดีความนะคะคดีความก็จะสิ้นสุดนะคะเรียกว่าศาลจะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะเพราะตัดสินจากการเรียกว่าบุญและก็กรรมตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะตัดสินจาก เรียกว่าตัดสินจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Star นะคะ ในช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะคะ มีโอกาสได้เดินทางบางคนนะคะมีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อนไปในสถานที่เย็นๆนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติด้านของการงานนะคะนะแจมตลาดได้ดีนะคะ นะโดยเฉพาะงานประเภท โรงแรมนะคะรีสอร์ทบ้านเช่าที่พักที่อาศัยนะคะหรือเกี่ยวกับทำสวนทำไร่นะคะเกี่ยวกับเกษตรพวกนี้นะคะงานค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภนะคะคนวันอังคารนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข1507นะคะ1507นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธแฮงแมนคนวันพุธในช่วงนี้นะคะใครบางคนมีความเครียดนะคะ นะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะนะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นอกระบบหรือมีโอกาสต้องหยิบต้องยืมนะคะเกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินนะคะบางคนถึงขั้นนำของเก็บของเก่ามาแปรเปลี่ยนเป็นการเงินนะคะจำนองจำนำนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะในช่วงนี้นะคะเรียกว่ามีแต่ การเงินที่รอ รายจ่ายนะคะ สามไม้เท้านะคะ นะการงานบางคนก็มีโอกาสได้เรียกว่าการงานที่ทำอยู่นะคะบางคนที่ มีโอกาสได้ขยับขยายงานหรือคิดอยากจะขยับขยายงานก็ได้ด้วยนะคะ5เหรียญนะคะการเงินนะคะนะมีดวงต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะ นั้นในช่วงนี้นะคะการเงินต้องรัดเข็มขัดนะคะ The World นะคะมีดวงเดินทางนะคะบางคนมีโอกาส เขาเรียกว่าการเดินทางนะคะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเครียดนะคะนะบางคนก็เขาเรียกว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้นะคะนะมี The World เข้ามาประกบท้ายนะคะเรียกว่าการหลุดพ้นนะคะจากความ ทุกข์ใจนะคะ นะแต่ในช่วงนี้นะคะด้านของ โชคลาภใครที่ชอบการเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภได้นะคะ หรือ งานทางด้านถ้าทางด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่างานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีบางคนก็มีโอกาสได้ขยับขยายได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพในช่วงนี้คนวันพุธนะคะบางคนนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะปวดหลังนะคะระบบช่องท้องแป้งเบาหวานน้ำตาลลำไส้นะคะนะปวดเข่าปวดหัวไมเกรนนะคะ นะอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะต้องดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะของคนวันพุธมีโชคมีลาภได้นะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ นะ The World นะคะเรียกว่ามีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2351นะคะ2351นะคะ คนวันพฤหัสนะคะโอ้โหคนวันพฤหัสแฮงแมนนะคะคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะ นะบางคนนะคะเรียกว่ามีความเครียดนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะราชินีดาบนะคะแต่คุณก็มีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่นมีความอดทนทุกอย่างนะคะจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถนะคะถามว่ารอดไหมผ่านไหมผ่านนะคะนะราชินีดาบเป็นคนที่เก่งนะคะเก่งแล้วก็อึดนะคะแล้วก็อดทนนะคะฝ่าฟันอุปสรรคได้แต่อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะนะในช่วงนี้คนวันพฤหัสมีบางสิ่งบางอย่างเรียกว่าต้องตัดสินใจนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ มีความหวังนะคะมีความขวัญนะคะมีความจินตนาการนะคะด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภท ความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะช่างเกจิพวกนี้นะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์หรืองานทางด้านหน่วยงานราชการนะคะหรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับแพทย์หมอพยาบาลพวกนี้นะคะคนขายประกันงานทางด้านมูลนิธิพวกนี้งานเยอะนะคะความรับผิดชอบมากมายนะคะโอ้โห หรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ ก่อสร้างนะคะการทุบการขุดการเจาะการก่อสร้างแพทย์หมอพยาบาลนะคะพวกนี้งานเยอะนะคะนะงานก่อสร้างก็เรียกว่าได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้ด้วยนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะต้องรัดเข็มขัดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะมีโอกาส ใช้จ่ายเงินเป็นก้อนที่รออยู่นะคะนะรายจ่ายรออยู่เต็มไปหมดหรือว่า ระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะบางคนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายนะคะหรือก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะบางคนมีโอกาสถึงขั้นผ่าตัดได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ นะใครที่มีปัญหาสุขภาพนะคะ หรือคุณผู้หญิงนะคะอาจจะ เรียกว่าการผ่าตัดเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมก็ได้ด้วยนะคะ นะอยากทำศัลยกรรมนะคะตัดสินใจอยากทำโน่นอยากทำนี่นะคะก็เรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ มีดหมอหรือโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะนะการเงินอาจจะหมดไปกับส่วนตรงนี้นะคะสำหรับใครบางคนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้ระวังอารมณ์คำพูดการทะเลาะกันขัดแย้งนะคะคนผู้หญิงนะคะก็เรียกว่าอาจจะอยู่ใน บางคนอยู่ในช่วงของอารมณ์ขี้หึงขี้หวงได้ด้วยนะคะจ้องจับผิดซิกเส้นแม่นยำนะคะระวังนะคะคำพูดนะคะระวังบางคนถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้เลยนะคะในช่วงนี้นะคะ นะถ้าใครที่ยังไม่ได้มีเหตุการณ์นี้ก็ชวนกันไปทำบุญนะคะจะเสริมดวงให้กับตัวเราส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนมีความรักที่ไม่เปิดเผยนะคะเรียกว่าโสดไม่สนิทหรือว่าเรียกว่าโสด ความรักที่ยังไม่อยากจะ เขาเรียกว่าปกปิดนะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะส่วนเลขมงคลเกี่ยวกับ24นะคะมีเลข2026นะคะ2026นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์6ไม้เท้า3ไม้เท้าคนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะงานเยอะหรือเรียกว่ามีโอกาสได้ขยับขยายหรือบางคนนะคะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะนะการงานไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ก็มีเขาเรียกว่าความสำเร็จหรือใครว่างงานมีโอกาสได้งานนะคะการสอบการแข่งขันในช่วงนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ3ดาบนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ สุขภาพระบบทางเดินหายใจเจ็บคอมีเสมหะรวมทั้งคำพูดในช่วงนี้คนวันศุกร์ระวังคำพูดนะคะนะคำพูดของเราอาจจะไป ทิ่มแทงจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะด้านบริการด้านร้านอาหารนะคะเรียกว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะใครค้าขายโลกออนไลน์พวกนี้นะคะขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะคนวันศุกร์ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะช่างสื่อสารนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะนะคนวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแทรกหรือว่า ปัญหามือที่2ที่3ได้ด้วยนะคะนะบางคนอยู่เฉยๆอาจจะมีคนโน้นคนนี้เข้ามากิ๊กมากักกับเราก็ได้นะคะหรือก็เรียกว่า อาจจะ The Lover 3ดาบนะคะนะปัญหามือที่2ปัญหามือที่3เกิดขึ้นได้นะคะ นะบางคนนะคะไม่ได้ไปอะไรกับใครอาจจะมีคนอื่นเข้ามานะคะทำให้ มีปัญหาได้ด้วยนะคะหรือใครที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแต่ก็ต้องดูนะคะนะเพราะคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือ เขาเรียกว่า เข้ามาพัวพันกับเราโดยที่เรา คนที่เข้ามาพัวพันกับเราอาจจะมีเจ้าของนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข6336นะคะ6336นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์สี่ถ้วยคนวันเสาร์นะคะสี่ถ้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะนั้นในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์อารมณ์เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะตั้งแต่เช้านะคะนะเรียกว่าอารมณ์ผันผวนแปรปรวนนะคะนะอยากอยู่คนเดียวอยากนั่งคนเดียวนะคะสี่ถ้วยนะคะราชินีพระจันทร์นะคะอารมณ์เขาเรียกว่า ค่อนข้างจะ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่เราคาดหวังเราก็ต้องเผื่อใจบ้างนะคะเรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะนะแต่ด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะช่างแกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์งานทางด้านประเภทนี้นะคะยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแต่ด้านของการเงินนะคะมีโอกาสต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนนะคะในช่วงนี้นะคะนะเขาเรียกว่ารอรายจ่ายเป็นก้อนรออยู่นะคะ แต่การเงินก็ไม่ขาดมือนะคนวันเสาร์นะคะนะจะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มาหรือใครบางคนนะคะ กำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่นะคะหรือต่อยอดงานที่ทำอยู่นะคะอยากเพิ่มงานนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะมีความคิดเขาเรียกว่าความคิดไม่สิ้นสุดนะคะ หรือบางคนทำงานควบคู่นะคะบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูก็ได้ sixth sense ลางสังหรณ์ช่วงนี้แม่นยำนะคะหรืออยากจะค้าขายทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลทำได้นะคะคนวันเสาร์นะคะนะสมองดีนะคะนะมีเขาเรียกว่ามันสมองดีนะคะ นะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ พูดเก่งคุยเก่งนะคะช่างเจรจานะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะเจ็บคอนะคะ นะปวดหัวไมเกรนปวดแขนนะคะ ปวดตาม อาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่ มีคู่ครองนะคะ นะยังเป็นความรักที่ตัดกันไม่ได้นะคะแต่ในช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะอารมณ์ผันผวนแปรปรวนนะคะจุกจิกจุจี้นะคะต้องระวังอารมณ์นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่า บางอารมณ์มันเหมือนกับ โสดไม่สนิทนะคะบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่หรือเปล่านะคะยังไม่อยากจะเปิดเผยให้ใครรู้ก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคให้ลาภแต่ก็ต้องอย่าลืมบวก1ลบ1ตัวสุดท้ายด้วยนะคะนะเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4251นะคะ4251นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะต่อไปเรามาดูเลขมงคลนะคะประจำวันที่12นะคะพฤษภาคมนะคะใครชอบการเสี่ยงดวงหวยหุ้นเวลาหวยหน่อยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะปังๆนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะมีโชคมีลาภนะคะ9 0 900นะคะทุกคน900หรือ9นี่แปลงเป็นเลข6ได้นะคะนะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะคะ900หรือ600นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ